คือมาให้หลายแท้นี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุคู่สุคนเด้อ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ
กินข้าว
ล้างมือ ห้ามล้างมือ
กินข้าวอยู่วัด วางมือเด้อทางนั้น
สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
ทางนั้นก็เอาสาดมาสองคน
มา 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 ล้างมือสู
โอ้ย หอมแกงไก่เด้
หอมกว่ากิน พ่อบ้าน บ้าน กินข้าวมา
เราใส่แล้วนำยาคูนั่งงาบๆ นะ
ให้ก่อนมาส่งให้โตนะ
เอาแล้ว เอามือเอาเอง
บ่ บ่ บ่
เอาแล้ว บ่เชื่ออีก
บางทีว่าฮอดไฮ่ฮอดนา
มันสิบ่ฮอดได้ใด บิดรถสิแม่นยังได้
เข้ามาตีลุงตุ้ย
160
แกงไก่พี่น้องเอ้ย แกงไก่คั่วหมู โอ้ย คั่วหมู
มา มา
คั่วซี้นละวะนี่ ดาดซี้นได้ บ่แม่นหมูเด้
น้องพี่
เนาะ เสียใจแต่ว่าบ่มีแจ่วจ้ำนั่นนะ
บ่เสียแหละ
ไปขอแจ่วนำยาคูบ่
อันนี้
หรือเอาเฮือนใกล้นี่บ่ไปแม่
นี่แจ่วบ่กี่ลายมันเขาจ้ำอยู่นี่
เออ
แจ่วนะ
เข้ามา เข้ามา ล้างมือ
มาสูมา
อ๋อ รถมันบ่แห้งดอก อันนี้ปูนน่ะ
แล้วหรือว่าว่าสิเขียนให้นี่วะ
แม่นบ่แล้ว
หมอน้อยบ่กินบ่
เอารถ
บักดาบ่กินบ่
บ่ได้โทรบอกให้มาว่าไปเอาก็ได้
เออ มันนอนซะ
ว่าถามผู้บุญกับเจ้านั่นอยู่
หิวนอน มันกินนอนซะ น้องเขยกลาง บ่ได้นอนเบิดคืนเมื่อคืนนี่ ข้าแต่เบิ่งลายมือ
เออ แล้วเลยเฮามาทาสีแล้วเฮาเอาแนวนั้นมาจ้ำจ้ำเขียน คือเนาะงาม
มาไหมขบวน
<coughs> เขากินโลดแล้ว
กินนั่นแหละ กินกับมันแจ่วนำเพิ่นน่ะ หิวข้าวมาแต่ซุมกับแม่เตียงนั่นน่ะ หาก็มาฮอด ว่าสิแวะหั่นแวะนี่ โอ้ย ฟ้าวว่าสิแวะกินเฝอว่ะ
ซุมหยัง
ซุมเพชรยิง
เอ้า ไอ้ยาคูคือบ่เห็นไผลงจังหันบ่ บ่มีลงเพจบ่
เพิ่นบ่ให้ลง หน่วยเท่านี้ลงน่ะ เอาปาไว้เลย
เอามาขอ
สะพอ
ปาไว้แต่เช้า เพิ่นบ่ให้ยาก
เด้อพี่น้องเด้อ
ลืมบ่ได้
เพิ่นบ่ให้ยากเด้ในบ้านเขาเนาะ
ลงเทื่อเดียวโลดนะ
ขาดแต่พ่อเลิศเนาะ ออกไปหน้า
เดี๋ยวบัดบ่นั่นเนาะ
ไปขอติ ไปขอนำเพิ่น เพิ่นสันบ่เบิดดอก
นี่แจ่วก็ได้แกงนี่ยากเหมือนกัน
ให้พ่ออีมินนะ
นี่นอนอยู่
ตัวว่าไง
นั่นแหละทำแหละแพ็ค
จูกินกับหยัง เออ
จงมาเจียงระบุมันเมื่อโลด
ได้คือให้เมื่อ
มันเรียกยังแบบ ได้เรียก
เออเมื่อผู้เบิดดอกเวียก
เรียกอะไรอยู่ข้างคนเนาะ
ไปปลุกโลดแหล้วลุง ไผจะรถไถเอาเมื่อ
ตะไคร้
เจ้าสิขับซะบ่
ตะไคร้เนี่ย
แซ่บบ่แกงไก่ ไก่ผู้ใหญ่ได้หั่นน่ะ จัดไก่ผู้ใหญ่สองโต
เห็นเบิ้ลว่าไก่มันลายอยู่ ให้กูกินหมู
มันบ่หลายดอก มันบ่หลายแหละ เข้าไปเบิ่งในคอกคือว่าน้อยเดียวนึง นับโตก็ได้
ไก่นะ
เฮาแหละเข้าไปจับเอา
คือไก่ตะโพเต็มคอกเนาะ ขาตัวแห้งหลาย
ตะบกพัง คอกกกพังก็มี
คอกกกพาง
มันนอน
ไก่ไม่พักนะ
เออ ไก่ผู้มี
เอ๊ะ บ่เห็นบ่เคลื่อนขึ้นเนี่ย เป็นห่มอยู่
มีมันก็บ่หลายนะเดี๋ยวนี้นะ
ไปตัวลูก
บ่หลายแล้วไก่หัวลอย ไก่ 20-30 ตัว
มีก็อยู่เฮือนเขาเป้กับสองโต จับมามือหลัง หลุดมือไปครับ
ขาขึ้นแล้ว
กรอบนะ
เอาไปเอารถเรือพี่อายเจ้า อายคอย
ให้เห็ดกินไม่รัดบ่
เป็นหยัง
คือแขวลุงคักเว้ย ย่างบ่เข้มบ่ดีโลด
เฮานี่แหละเฮ็ด
โอ้ย
เฮาเป็นผู้เฮ็ด แต่เฮาบ่ได้ปรุง
ไว้ตายครับ
เฮาเป็นผู้สับผู้คั่ว เฮาบ่ได้ปรุงอย่างเดียวนะ
โอ้ย ไก่ผู้ใหญ่ว่ะ เออ หัวบักใหญ่ ตัวตาเห็นโลดนี่นะ
เอา ก็สับออกจักซีกนะ เบิ่งดูหัวมันน่ะ
ผายเดียวนี่ นี่ผายหนึ่งโลดนี่
แม่นบ่ เออ
หอนที่ไปแจะในไก่ผู้ใหญ่นั่นนี่ ยังเบิดหอนเนี่ย
ใหญ่หลายมันก็เหนียวเลยเฮ้ย จังนั้นเพราะว่า
นั่นคือ
นั่นว่าหยาบ บ่ มันมีไก่ผู้ใหญ่ตัวหนึ่ง เขาบ่ได้ใส่หัวมาให้ <coughs>
ลูกแล้วไปโรงเรียนบ่ พักแล้ว
กินให้เบิดเด้อ บ่ให้เหลือเด้
โอ้ จักสิพ่อน้องเอ้ย มาสร้างว่า
เอาดาดซี้นน่ะกินแน่ติ
น้ำลิบบ่พอครับ
น่ะ
มันชุกมัน
เว้านะ ตาใหญ่กว่าท้อง เห็นบ่กินจ้ำปลาก็ดี มีแต่ว่าสิเอาคักๆ บัดนี้แล้วเหลือเจ๋งเพ่งคือเก่า เขาซื้อมาแล้วฮะ 10 โล บ่กินบ่มื้อนี้ เออ
มากินหนังท้องมันตอนแลง
แล้วให้นั่งคุ้นบ่
ซื้อมาไว้เป็นออเดิร์ฟซื่อๆดอก ที่จริงหมอสั่งมา 100 โล ใช้มามื้ออื่นมั้ง เขาสิมาส่งบ่หรือจั่งใด
สั่งเอาน้ำ
ขางัว มันสิสั่งปลามาได้น่ะ งัวมันซื้อมาให้ยังค่ะ
เอ้า ผมบ่ได้มีแต่งัวหยังวะ ถ้าเบิ่งก็ของกินมื้ออื่น เจ้าสิได้ตั้งแต่นั่งเบิ่งอยู่ดอกมื้ออื่นของกินน่ะ โอ้โกย กูสิกินไปไสเด้ บัดสิว่าอีแหละ กูคือสิมีท้องใส่เด้ บัดสิว่า
ว่าทุกอย่างว่าเฮ็ดส่งกินหมดแล้ว
<coughs> ใส่ก็บ่ให้ใส่แล้ว ให้มันแล้วการแล้วงานหมดเลย จั่งให้ใส่ สิบ่เหลือบ่กระดูก
แล้วบ่แล้วบ่จักแล้วพี่อ้าย
กระดูกกับหนังมันสิบ่เหลือให้ใส่ถุงบ่ ให้แล้วงาน
ผู้ใหญ่นะ
ซุ่มนะเขาหันมากินข้าวอยู่เฮือนบ่
เออ มันบ่แม่น
เขาบ่มีเวียกกำนานให้บ่
เอ้ย บ่แม่นสิแม่นซุ่ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กินข้าวอยู่วัดเนี่ยมื้อนี้นะเนาะ แต่บ่ได้กินอยู่ศาลาวัดดอก กินอยู่เดิ่นวัด ใต้ต้นหมากตาล ยังหมากตาลสิโยนลงมาตอนใดยังบ่ฮู้
สรุปการเงินบ่ สรุปเงินบ่ได้กิน มันเป็นงานนั้นงานนี้ไป
แต่ว่าบัดนี้ เอ้า คือบ่ขึ้นไปกินอยู่พุ้น บ่แม่นแนวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกินได้อยู่ครับ
เกี่ยวกับ
กินแบบง่ายๆเนาะ กินแบบสะดวกสะดวกนี่นะ กินอยู่ไสก็ได้ บ้านเฮานะ
300 ปลายล้าน
กินอยู่ไสก็ได้ นอนอยู่ไสก็ได้
ห่อส้มเบิดเลย ห่อส้ม
ที่นี่ผู้เสียชีวิตนี่ 200 ปลายล้าน ผู้เสียชีวิต 21 คน
รถน้ำมันหาเพื่ออาทิตย์นี่บ่
ห่อส้ม
แต่บ้านเฮาบ่หลาย บ้านเฮาเตรียมต่อบ้านนี่แบบบ่ได้เข้าบัญชี
บ่ฮู้ เฮาบ่ได้กินห่อส้มเลย
แล้วล่ะ
เพราะว่าเฮากินบ่ได้
กินบ่ได้ กินบ่ได้อะสิ
เฮาบ่เว้าถึงเรื่องห่อส้มอีก เห็นแต่เขาปิ้งกันน่ะ เบิ่งเอาดูพี่น้องเอ้ย มีอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ถามหาอย่างหนึ่ง พี่อ้ายนี่ก็ โอ้ย เอาแกงไก่มาให้กินนี่บัดถามหาพู้นนอนเพีย อยากกินนอนเพีย กับจ้ำปลาไปพู้น คนแม่มาน บ่แม่นคนแม่มาน คนพ่อมาน
การเฮ็ดธาตุว่าเรื่องหัว หรือว่าคนบ้านแบบนี้ ทางเฮ็ดธาตุ
เฮ็ดทุกอย่างหั่นล่ะ เอาเป็นช่างซะบ่เดี๋ยวนี้เนี่ย ฮะ เฮาคือเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยัง มายืนเบิ่งเขาอยู่
โอ้ บ่แนะนำเลยได้หัวหน้างาน
<laughs>
โฟร์แมน เพิ่นเป็นคนจับกัง วิศวกรโฟร์แมน
แล้วว่าไลน์แมน
ไลน์แมน
พอดีแล้ว เฮาตักข้าวแล้ว ให้หมู่บ้านของเฮามาแล้วก็สิออกตีเลย ออกนาเลย บ่มีเวียกแล้ว มื้อนี้สิตักข้าวไว้ สิเฝ้ารถมาอีนัดไปขายเลขก่อน
ไก่ยาคูก็หลายอยู่เนาะ
มันบ่ได้แห้งง่ายเลย ให้มันแห้งปั่นตีงามได้เกี่ยว
คือสิเข้ากันดีเนาะกับยาคูดูเพิ่นนี่
ไป
นะ สององค์เพิ่นนั่น
มีที่รถน่ะ บ่ไปเอาเด้อ
สิอยู่นำกันเลยบ่
คนสำคัญเออ
จะมีรถกวักเขาเข้ามา ประมาณอย่าง
นั่นเด้ ว่าย้านบ่อิ่ม จักสิพอบ่พอ ฮอดเหลือ ทีแรกคนเฮาน่ะยังกินอยู่แล้วว่าย้านบ่อิ่ม ยาเบิดแล้วบัดนี้
เอาดำเนี่ย
ฮะ
กินในซี้นนะ
อันเด้
แต่มันดิบ โอ้ย เฮากินผู้เดียวก็เบิดนะ นั่นแหละ ขอแจ่วที่ของคนอื่นก่อน
น้ำปูแล้ว
เต็มๆ จะบาทยาแล้ว
อะไร
น้ำ 16 เหมือนกัน
บ่ว่าบ่ได้ถือน้ำถือในมากินกัน
ไปซื้อไหน
น้ำถังน้ำหยังก็บ่ใส่รถไถมากินติ คิดว่าสิไปกินในไสกันละบาดนี่
เหนียวที่มันคู่คนให้ด้วยเนาะ
โอ้ เฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ดเนาะ ซุมเจ้า
ถือหั่นแหล้ว ปกติ เป็นหยังก็สิบ่ถือ มีแต่ขอความ
คันบ่ถือก็สิไปหามาให้กิน บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่ว่าดอกสิให้กินน้ำในกระพูอิน
แกงไก่มีแต่กระดูกเนาะ ตับไตบ่มีพร้อม
โอ้ ไก่มันจ่อย เขาขังไว้แต่หึงเลย
ตับไตมันบ่มี มันตายแล้วไก่
ตับไตนี่ไว้ให้เฒ่าพ่อเพิ่น สิไปปิ้งใส่พาข้าว
ว้า บ่กินแต่หมอนั่นนะครับ
กินบ่กินก็ซ่างแล้ว ก็ยังให้เพิ่น
ปั้นให้ก๋วยเตี๋ยวแน่ก็บ่ปั้นนะ
อยากกินนำซะบ่
กันตี
เอาบ่ทันไป
ยังบ่ทันอยากไปเขาว่า
เอาไป ไผสิเฮ็ดจังนั้น
แม่นแล้วนะ โอเคพี่น้องเอ้ย สมเพิ่นว่าย่านบ่พอกินนั่นแหละ อย่านำหลังหมู่ กินให้มันเบิดในถ้วยในจานน่ะ พุ้นน่ะ ตอนไก่ยังมี ตอนซี้นก็ยังมี
กินบ่กินเลยว่ะ
คนไปซังมักกินแต่กระดูก เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี สบายดีแน่แม่ พี่น้องเบิ่งอยู่นี่
สบายดี
แนวนั้นตั๊ว
อิ่มแล้วเด้เนาะ มันคือเล่น
เสียดายเนาะ